เนื่องจากในปัจจุบันการเติบโตของสภาพเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวมากขึ้นของอุตสาหกรรมและการใช้พลังงาน รวมถึงจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น มีการรุกล้ำพื้นที่ป่าและทำลายทรัพยากรทางธรรมชาติ เหล่านี้เป็นที่มาของการปล่อยปริมาณแก๊สเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ จึงทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นและปริมาณน้ำฝนลดน้อยลง ในจังหวัดชลบุรีเคยประสบปัญหาภัยแล้งในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2555 สร้างความเดือดร้อนอย่างมาก จึงส่งผลกระทบให้เกิดปริมาณน้ำที่ใช้ในภาคการเกษตรและอุปโภคบริโภคที่ไม่เพียงพอ จากปัญหาดังกล่าวนี้ได้รับความสนใจในการหาแนวทางแก้ไขที่ยั่งยืน ดังนั้นหลักสูตรนี้จึงเล็งเห็นความสำคัญที่จะกระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจในสภาพปัญหาปัจจุบันของสังคม ให้ตระหนักเห็นคุณค่าของน้ำ รู้จักนำความรู้ไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และรู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นตามสภาพความเป็นจริง ตลอดจนรู้จักการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับหลักสูตรนี้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 เหมาะสมกับผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ซึ่งหลักสูตรนี้มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐานค่ะ โดยเป้าหมายของหลักสูตรนี้คือเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้และรู้จักคิดวิเคราะห์ เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับผลกระทบจากภัยแล้งและเกิดเจตคติที่ดีต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ สำหรับจุดมุ่งหมายของหลักสูตรจะมีการสอดแทรกกิจกรรมการทดลองเพื่อกระตุ้นความสนใจและฝึกทักษะการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น เมื่อผู้เรียนได้รับการเรียนการสอนเรื่องนี้แล้ว ผู้เรียนจะได้รับความรู้ ทักษะ และเจตคติที่ดีในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ ครูใช้คำถามที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียนเข้าสู่บทเรียน
ก่อนอื่นเลยต้องขอถามก่อนว่าในการที่เราจะดำรงชีวิตอยู่เนี่ย มีปัจจัยอะไรบ้างที่สำคัญในการดำรงชีวิตบ้าง การหายใจ การหายใจคืออากาศใช่ไหม อาหาร เคยได้ยินไหมว่าอาหารเนี่ยเราขาดกี่วันเราถึงจะตาย 7 วัน และน้ำอ่ะ เก่งมากน้ำเนี่ยเราได้มาจากแหล่งไหนบ้าง ทะเล และไอ้น้ำที่มันอยู่ในพวกลำธารอะไรเงี้ยต้นกำเนิดมาจากไหน มาจากไหน
ครูอธิบายสภาพปัญหาภัยแล้งและผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยมีการซักถามถึงประสบการณ์ของนักเรียน
วันนี้นะภัยแล้งเนี่ยก็คือว่าเกิดมาจากการขาดแคลนน้ำบริเวณพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะเป็นเวลานานก่อให้เกิ ความแห้งแล้งที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นสัตว์ก็ตามนะ แล้วมีใครรู้บ้างว่าสาเหตุการเกิดภัยแล้งเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร ฝนไม่ตก ใช่ อุณหภูมิสูงคืออะไร เขาเรียกว่าโลกร้อนถูกไหมเกิด การแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างที่เพื่อนบอกก็ถูกต้องว่าอุณหภูมิโลกสูงขึ้น มันก็จะส่งผลให้เกิดภัยแล้งขึ้นได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ อย่างเช่นภาพแรกคือการตัดไม้ทำลายป่า อาจจะมองไม่ชัดนะ เป็นการตัดไม้ทำลายป่า โดยการมนุษย์ทำใช่ไหม แล้วก็การทำโรงงานอุตสาหกรรม มีการปล่อยก๊าซอะไรขึ้นฟ้า แล้วไปส่งการส่งผลให้เกิดโลกร้อนใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งคือพวกเราเนี่ยบางคนก็อาจจะเป็น
นักเรียนชมวีดิทัศน์ประกอบคำบรรยาย เพื่อให้เห็นถึงสถานการณ์จริง ได้คิดและตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
เริ่มจากน้ำที่ไม่สะอาด ลองสังเกตน้ำที่เขาใช้ดื่มกินนะคะ เด็กหลายคนไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าเขาจะต้องดูแลครอบครัว เด็กคนนี้บอกว่าเขาต้องทำให้เขาดื่มซึ่งน้ำที่สกปรกแล้วก็ เขาดื่มกินจากน้ำเลย สัตว์อย่างวัวควายอย่างเงี้ยก็มากินน้ำ
ให้นักเรียนสมมุติตนเองว่าเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันกับในวีดิทัศน์ จากนั้นนักเรียนร่วมกันคิดหาวิธีการแก้ปัญหา วางแผนและร่วมแบบการออกแบบการทดลอง
กรองน้ำนะคะ ใส่อุปกรณ์วัสดุกรองน้ำแล้วก็ตัวนี้เป็นที่รองน้ำนะคะ แล้วก็ วัสดุข้างในที่ใช้กรองน้ำเนี่ย มีกรวดก้อนกรวดนะคะ เห็นไหมว่าก้อนกรวดเนี่ย มีขนาดใหญ่หรือเล็กเอ่ย ใหญ่งั้นช่องว่างระหว่างก้อนกรวดเนี่ยห่างกันมาก
แทนแทนเอา ผู้ปกครองเสียงให้ด้วย เฮ้ยฉลาดที่มาเทแต่น้ำ กลุ่มนี้ใช้อะไรเป็นวัสดุบ้างเอ่ย สำลีค่ะ ฟองน้ำ ถ่าน อ๋อมีแค่นี้ไม่ได้เอาก้อนกรวด คือออกมามันต้องใส่นะคะ ใส่ไหมใส่ไหม โอ้โห ตามที่คุณลุ้นไปเลย <laughs> โอเค เอิมเลย
มีน้ำเดียว
หลังจากทำการทดลองแล้วให้นักเรียนออกมานำเสนอผลงานของแต่ละกลุ่มและอธิบายผลร่วมกัน
ชั้นต่อมานะคะเป็นขวดเพื่อให้กรอง ขยะชิ้นใหญ่ๆนะคะชั้นลงมาก็เป็นถ่านเพื่อดักกลิ่นแล้วก็เชื้อโรคค่ะ ชั้นต่อมาเป็นทรายนะคะเพื่อกรองตะกอนชิ้นเล็กๆค่ะส่วนชั้นสุดท้ายกรองให้ใส่มาก
ใส่สำลีลงไปนะครับจากนั้นก็ใส่ถ่านลงไปนะครับ แล้วก็
รถ
ก็ใส่ทราย แล้วก็ชั้นสุดท้ายใส่ขวดครับผลที่ออกมาได้ก็ลาเต้เย็นนะครับ ก็
ครูขยายความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง จากนั้นครูซักถามแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำตามแนวคิดของนักเรียน จากนั้นให้นักเรียนร่วมกันทำแบบทดสอบและแบบประเมินค่ะ สุดท้ายนะคะ ครูและนักเรียนเนี่ยร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้จากการเรียนเรื่องผลกระทบจากภัยแล้งค่ะ
ชื่อเด็กชาย ชื่อเล่นชื่อเฟรม อยู่มัธยมศึกษาปีที่2
รู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่เป็นมาเรียนรู้เรื่องผลกระทบจากภัยแล้ง
รู้สึกว่าก็ อยากมีการช่วยเหลือกันแบบว่า
แล้วกิจกรรมที่ทำเป็นยังไงคะ
ก็รู้สึกสนุกครับมันทำให้เรามีความรู้ว่าการกรองน้ำนี้เราต้องทำยังไงถึงจะสะอาดหรือทำอะไรก็ได้ให้น้ำมันสะอาดให้เราใช้
แล้วที่เรียนกับ นักศึกษาฝึกสอน ครูเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสนุกครับไม่น่าเบื่อ
ไม่น่าเบื่อ แล้วจะ สามารถคิดว่าจะนำไปใช้ความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็ใช้ในชีวิตประจำวันเช่นนี้น้ำสกปรกนี้เก็บมาจากน้ำนี้ก็เอาไปกรองครับเพื่อให้น้ำดีกว่านี้ก็เอามาใช้
แล้วจะมีวิธีการประหยัดน้ำยังไงบ้าง
ถ้าสมมติล้างมือปุ๊บหรือแปรงฟันนี้เราเวลาเราแปรงฟันแล้วเราควรจะปิดน้ำก่อนเวลาถึงเวลาก่อนเวลาแปรงฟันเสร็จปุ๊บเราค่อยเปิดน้ำล้างปาก
ขอบคุณค่ะเก่งมากๆเลย
วิชามงคลจิตตานนท์ค่ะ
เรียนเรื่องผลกระทบจากภัยแล้งไปแล้วเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ก็รู้ว่าปัญหาจากภัยแล้งเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างค่ะ แล้วก็รู้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แล้วเรามีวิธีการประหยัดน้ำยังไงบ้างคะ
อาบน้ำวันละครั้ง ก็ใช้น้ำเท่าที่เราจำเป็นนะคะ อย่างเวลาเราทำความสะอาดด้วยสบู่ก็ปิดน้ำไว้ก่อนค่อยใช้
แล้วเป็นยังไงเรียนสนุกไหมอยากให้คุณครูมาสอนอีกหรือเปล่า
อยากค่ะ อังคาราปิดานุสรณ์ม.2/4ค่ะ
รู้สึกว่าเรียนเรื่องผลกระทบจากภัยแล้งไปแล้วเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ การ ใช้น้ำอย่างประหยัดหรือว่าวิธีการกรองน้ำว่าทำยังไงให้ได้น้ำที่สะอาดที่สุด